อีกหนึ่งความเคลื่อนไหวนะคะของหนุ่มคนดังแดนกิมจิที่เป็นแฟนนั้นก็อุ้ยต่างตั้งหน้าตั้งตารอคอยนะคะโดยเฉพาะพี่หญิงไรวินของเราเนี่ยแหละนั่นก็คือคิมซอนโฮนั่นเองพระเอกขวัญใจแฟนๆจากซีรีส์ Hometown Cha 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 ค่ะกำลังจะกลับมาพบสื่อในรอบ เก้า เดือนนะคะในงานแถลงข่าวเปิดตัวละครเวที Touching the Void ซึ่งเขานั้นร่วมนำแสดงในวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมนี้ซึ่งอย่างที่ได้แจ้งกันไปว่าโปรเจกต์นี้เนี่ยถือได้ว่าเป็นผลงานแสดงงานแรกนับตั้งแต่คิมซอนโฮนั้นเจอข้อกล่าวหาที่เป็นเท็จจากอดีตคนรักเมื่อปีที่แล้ว นี่ก็จึงทำให้ตั๋วเข้าชมงานเนี่ยขายเกลี้ยงจนต้องเพิ่มรอบค่ะ โดยนอกจากผลงานละครเวทีเรื่องนี้แล้วนะคะ อีกหนึ่งโปรเจกต์งานแสดงของซอนโฮที่แฟนๆนั้นรอคอยก็คือ Sad Tropics นะคะ ผลงานหนังเรื่องแรกแล้วก็เป็นโปรเจกต์งานแสดงเรื่องเดียวที่คิมซอนโฮนั้นไม่ถอนตัวหลังจากที่เจอมรสุมข่าวฉาวเมื่อปีที่ผ่านมาค่ะ ทีมงานก็เพิ่งโพสต์ภาพนะคะเป็นรูปซอนโฮนี่แหละถ่ายกับทีมงานหลายๆท่านนะคะแล้วก็มีการชูสองนิ้วตอนนั้นแฟนๆก็เข้าไปกดไลค์กันสนั่นเลยเพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยไม่โพสต์ภาพล่าสุดเลยก็คือวันที่เจ็ดพฤษภาคมนานมากแล้วก่อนหน้านั้นอีกประมาณ
ครับ
เจ็ดแปด เดือนนะไม่โพสต์เลยนะคะเดี๋ยวรอติดตามผลงานกัน
ครับ
Sad Tropic ก็มาถ่ายที่ไทยด้วย
ครับแอบฟ้องได้ไหม
อืม
ล่าสุดผมเห็นคุณหญิงไรวินครับผม
ค่ะ
นั่งรถไฟฟ้าของเกาหลีหรืออะไรสักอย่างหนึ่งแกไปหลงครับคุณผู้ชมครับผมแล้วหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บแกก็ไปเจอภาพเป็นป้ายของคิมซอนโฮ
ใช่นั่งรถไฟฟ้าเกาหลีอืม ค่ะ ถูกต้อง
แล้วก็แบบ crazy มาก แล้วแบบกรี๊ดกราร์ดอยู่ตรงนั้นนะล่าสุดตอนนี้รปภที่นั่นรวบตัวไปแล้วนะ
อืม
กลับไทยไม่ได้แล้วนะคุณหญิงไรวิน
<laughs> พี่หญิงเนี่ยคือ
เขาชอบมาก
เห็นใจเราก็สู้ๆนะคะเจ้คือเจ้เนี่ยเขาพยายามตามหาบัตรมากแต่ว่ามันหาไม่ได้จริงพี่โตนคือคนที่ได้ได้มีบัตรไว้ในครอบครองเนี่ยเขาก็กำไว้แน่นเลยไงเพราะฉะนั้นจะมา
ครับ ครับ อืม ครับ
resale กันเจ้บอกตอนแรกเนี่ยเท่าไหร่เจ๊ยอมจ่ายแต่สุดท้ายก็หาไม่ได้นะคะ
เขาสู้ เขาสู้จริง
เออนี่แหละก็คือเรียกได้ว่าแฟนๆต่างรอคอยก็รอดูผลงานละกันเพราะว่าเนี่ยเป็นสองเรื่องที่เจ้าตัวคัดมาจาก
ๆครับ
สามสิบสี่สิบ กว่าเรื่องนอกนั้นนะเขาตัดทิ้งหมดเลยนะเพราะเนื่องจากว่ามรสุมข่าวนั่นเองนะคะ
ครับผม